ครับผมช่างเบิร์ด เพนียดซิ่งนะครับ ผมมารีวิวงานวันนี้นะครับ นี่ครับ นี่ของอาการ เป็นคอน หักข้างหนึ่งนะฮะ อันนี้ ของชานตรงนะครับ กำลังวันนี้ขึ้นโค้งครับ นี่ชาน เดี่ยวนะฮะไม้ประดู่ครับ กำลังขึ้นนะ อันนี้เป็นกระเถนกวาดลานนะครับ ลูกค้าสั่งมานะ มาดูเวลา ทำงานกันนะครับ ดูนี่หลังนะครับ นี่อันนี้เสร็จแล้วครับ ทาสีแล้ว อันนี้ทาสีแล้วนะครับ ยาว 89 นะครับ อันนี้รอลวดสแตนเลสนะครับ ขึ้นลวดสแตนเลสให้ลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งไว้ นี่กำลังขึ้นโค้งครับ มานั่งเคลียร์ขึ้นโค้งก่อนครับ เก็บงานก่อนครับช่วงนี้ ขึ้นโครงไว้ 7 หลังนะครับ ให้ลูกค้าครับ มาเก็บงานนะครับ ใช้สบายมือนะครับ ท่านใดสนใจ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ฝากติดตามในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ว่างๆจะรีวิวนกเขาใหญ่ที่บ้านให้ดูนะครับ การท่านใดสนใจ สอบถาม รายละเอียด จะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ล่างให้นะครับ ขอบคุณครับแล้วฝากติดตามด้วยนะครับ